โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีสวีดัส ชาววัยรุ่นลาดเพลเลตกันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับวันนี้พี่จะมา ผลฟีนิกซ์ใส่เดี่ยวกับเจ้าเลนะครับทุกคน คนถ้าคนพร้อมแล้วคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปพี่นะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย let's go
ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านกดผลปีศาจ rate คุ้มๆ รับฟาร์มราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท ขาย ไอ ดี ไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียง แปดสิบ บาท แนะนำร้านนี้เลย DominusShop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
เอาอีกแล้วดูดิพี่หามาหาเจ้าเลยแต่อันนี้มันเป็นเต่า โอ้เกินเออแต่ไม่เป็นไร มันเหมือนมันจะเฟลทุกคลิปหรือเปล่าพี่อยากเจอเจ้าเลแต่อันนี้มันเป็นเต่าอะทุกคนดูดิ น่าจะ easy นะครับทุกคนผลฟีนิกซ์เป็นผลที่ดีเลยนะครับกับแม็กมานะตัวผมน่าจะ easy นะทุกคนเพราะมันตีระยะไกลได้ด้วย น่าจะแบบ easy นะเพราะแบบตีระยะไกลได้ แต่กลัวเรือพังว่ะ ยังไงก็แบบ easy อะทุกคนแต่แต่เชื่อเลยอาจจะนานหน่อยนะวันนึงอยากรู้ว่ามันมันจะกัดมันจะกัดโดนเราไหม ถ้าอยู่ระยะอย่างเงี้ย โดนไหมอะ ไม่รู้อะไม่โดนไม่โดน เออจริงมันมันลองครับมันลองกัดเราเห็นไหมนะ แล้วเราก็เปิดโหมดอมตะครับแล้วก็ตูม มาดิ มาดิไอเต่าทะเล เดี๋ยวพี่ขอตัดไปตอนเลือดมันเหลือนิดเดียวนะครับ
A few moments later.
เอ้าไอ้เชี่ยเจอโป เอ้าทุกคน เอ้าดูดิโอ้เกินกำลังจะตีเต่า <laughs> แต่ใครว่ามันโปอ่ะเดี๋ยวมันจะโดนแบนไอ้เนี่ย ไอ N N G N โอ้เนี่ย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  เนี่ยไอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวโดนแบนแน่ เออพี่จะบอกวิธีตี ตีแบบอันนี้โซโล่คนเดียวไหวนะครับแต่มันอาจจะนานหน่อยนะครับทุกคน วิธีตีคือแบบง่ายๆเลยนะทุกคน เนี่ย เอาไปไหนเนี่ย skill แรกโคตรไกลเลย skill Z นะครับทุกคน แบบไกลโคตรๆอ่ะวิธีตีนะ skill X นะทุกคนเป็นการลูกลูกเตะของฟีนิกซ์นะวิธีตีแบบ เดี๋ยวนึงรอรอวงอันนี้มาก่อน เดี๋ยวรอตอนเปิดโหมดอมตะตอน มันเอาไว้ combo กันนะครับ skill X กับ skill C นะครับเปิด C ก่อนแล้วค่อย X ครับ แบบโซโล่แบบได้แบบ easy ทุกคน เอ้ยมันไม่เอามันไม่เนี่ย นี่นะครับทุกคนเราก็ได้เปิดได้แล้วเนี่ยเนี่ยเอ้า ไม่โดนอ่ะโอ้ เนี่ยเวลาเราเปิด skill C นะมันจะเป็นการอมตะนะครับทุกคน อมตะยังไงอ่ะแบบ ถ้าแบบวงเรายังไม่หมดอ่ะตอนเรากด skill C เราจะเป็นอมตะนะครับเลือดมันจะไม่ลดหรืออะไรเลยครับ ตูมแล้วเราก็ถอยตีแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะตาย ถือว่าเป็นผลที่แนะนำเลยนะผลฟีนิกซ์ ฮิวตัวเองก็ได้เป็น skill ติดตัว นี่นะครับทุกคนตอนนี้มันใกล้จะตายเลยนะอุ้ยเลือดเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ ดูดิ เนี่ยวิธี combo เนี่ยแบบเนี้ยเฮ้ย เฮ้ยได้ได้เหมือนเดิมครับ ได้อันเนี้ยได้ยี่สิบ gem กับกับ แอล พี กี่ แอล พี นะ กับห้า แอล พี นะครับห้าใช่ไหม ห้าหรือเปล่า น่าจะห้านะครับห้า แอล พี หรือสิบ แอล พี นะ น่าจะห้ามั้งนะ <laughs> ใช่ อันนี้ก็ไม่เฮ้ยลืมดูอ่ะทุกคน โอเคนะครับ คลิปก็จะจบเพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าคนชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด คลิปต่อไปพี่นะ ส่วนพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละครับ บ๊ายบาย จุ๊บบูจุ๊บบู